สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน เทมเพลต To Do List Calendar นะคะ เป็นเทมเพลต To Do List ที่ออกแบบอยู่บน Google Sheet ค่ะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้การทำ To Do List ของเราเนี่ย มันทำได้อย่างง่ายสม่ำเสมอ แล้วก็ยั่งยืนในระยะยาวนะคะ ในเทมเพลตนี้เนี่ย เราจะทำ To Do List ออกมาเป็น 2 เวอร์ชันด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนจะชอบรูปแบบไม่เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นสามารถลองใช้ได้ทั้ง 2 รูปแบบเลย แล้วสุดท้ายคุณไปเลือกเอาว่าแบบไหนคือแบบที่เหมาะกับคุณ 2 รูปแบบที่ว่านี้คือ 1 เราจะโฟกัสที่เป้าหมายเป็นหลักว่าในวันนี้เราต้องการจะบรรลุเป้าหมายอะไร นั่นหมายถึงว่ารูปแบบนี้เราจะไล่เรียงตามลำดับความสำคัญของเป้าหมายนั้นๆ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบของการเรียงลำดับก่อนหลัง เราจะไล่เรียงตามเวลาละค่ะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาไล่ไปช่วงสายๆ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ทำอะไรบ้าง เรียงลำดับมา ทั้ง2แบบนี้ไม่มีอะไรดีกว่าหรือด้อยกว่ากันนะคะ เพียงแต่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับนิสัยของเรา ถ้าให้คอนเซปต์กว้างๆง่ายๆก็คือใครที่ต้องการมองแค่ภาพรวมไม่เน้นรายละเอียด เราจะแนะนำให้ใช้ To Do List แบบที่โฟกัสที่เป้าหมาย แต่ถ้าใครที่ชอบลงรายละเอียด ชอบทำอะไรที่เป็นลำดับแบบแผนเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะแนะนำให้มาใช้ To Do List แบบเน้นการเรียงลำดับก่อนหลังนะคะ ปกติเวลาเราใช้งานจะแนะนำว่าตอนกรอกข้อมูลหรือตอนวางแผนให้ใช้บนคอมพิวเตอร์นะคะ จะสามารถพิมพ์ คัดลอก วางไฟล์ย้ายแก้ไขอะไรได้ง่ายกว่า เหมือนเวลาเราใช้ Excel เลย แต่ทีนี้เราจะใช้คอมอย่างเดียว 100% ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าในระหว่างวันเวลาที่เรานึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มีอะไรจะต้องทำหรืออยากจะติ๊กรายการไหนทำแล้วหรือยังไม่ทำ เราจึงจำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปชีตอยู่ในมือถือแล้วก็มาใช้เลยนะคะ นึกขึ้นได้ปุ๊บกดแอปขึ้นมา แล้วก็เลือกรายการที่ทำแล้ว หรือใช้สั่งพิมพ์ด้วยเสียงในการเพิ่มรายการใหม่เข้าไปได้เลยหน้าตาที่คุณจะเห็นมันจะเป็นลักษณะเหมือนปฏิทิน ซึ่งปฏิทินอันนี้คุณสามารถใช้ได้ตลอดชีพของคุณเลยนะคะ อีก 10 ปี 20 ปีก็ยังคงใช้ได้นะคะ เพียงแต่คุณมาเปลี่ยนวันที่เริ่มต้นตรงนี้ค่ะ คุณสามารถใส่วันที่ปัจจุบันณเวลานั้นๆได้เลย ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2026 ข้อมูลด้านล่างก็จะเป็นปฏิทิน เริ่มต้นตั้งแต่ 1 เดือน 1 2026 ไล่ไปอีกเป็นปีเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะใช้แล้วหมดอายุนะคะ คุณใช้ระยะยาวต่อเนื่องได้เลย ในแต่ละช่องเนี่ย เราจะทำไฮไลท์ 3 ช่องบนเอาไว้ เพื่อให้คุณใส่เป้าหมายที่สำคัญที่สุด 3 อันดับแรกเรียงตามลำดับความสำคัญไม่ควรเกิน 3 ลำดับ เพราะว่ามันจะทำให้เป้าหมายในแต่ละวันมันเบลอนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าเป้าหมายสำคัญในแต่ละวันน่ะควรจะมีแค่อย่างเดียวด้วยซ้ำไป แต่อันนี้เราทำไว้ 3 อย่างเผื่อนะคะ แต่ถ้าเป้าหมายวันไหนของคุณมีอย่างเดียวใส่ไปอย่างเดียวถูกต้องแล้วค่ะ ต่อจากเป้าหมายที่สำคัญที่สุด 3 อย่างเนี่ยจะเป็นบรรทัดที่เป็นพื้นที่สีขาว อันนี้ไม่ใช่แนวเป้าหมายแล้ว แต่จะเป็นการบันทึกเตือนความจำค่ะว่าอะไรที่เราจะต้องทำวันนี้ห้ามลืม แต่มันไม่ใช่เป้าหมายหลักหรอก แต่มันต้องทำหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็มาใส่ในพื้นที่สีขาว ทีนี้เวลาที่คุณจะใช้งานเปิดแอปมือถือที่ชื่อแอปชีตของ Google ขึ้นมานะคะ อันไหนที่ทำแล้วคุณติ๊กถูกด้านหน้า ข้อความก็จะถูกขีดแล้วสีก็จะอ่อนลง ทำให้เรารู้ว่าอันเนี้ยเสร็จไปแล้ว1อย่าง อันไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ติ๊กออกไปเลยนะคะ ทีนี้ในระหว่างวันถ้าคุณต้องการจะเพิ่มรายการใหม่เข้าไป คุณดับเบิลคลิกมาที่เซลล์ที่คุณต้องการจะเพิ่มข้อความนะคะ ในคีย์บอร์ดเปลี่ยนเป็นภาษาไทย กดรูปไมค์มุมล่างด้านขวา อย่าลืมเติมน้ำมัน ติ๊กถูกไปคุณก็จะได้รายการใหม่แบบนี้โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลยค่ะ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตแอปชีตจะบันทึกให้อัตโนมัติไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะเพิ่มอยู่ในมือถือแล้วมันจะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ไหม ใช้เวลาไม่ถึง 2-3 วินาทีคุณก็เพิ่มข้อความเพิ่มรายการใหม่ได้แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คืออยากให้คุณกำหนดธีมของวันนะคะ เริ่มแรกเราอาจจะยังกำหนดยากหน่อย แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเราพอเห็นแล้วว่าแต่ละวันเราทำงานอะไรบ้าง เราสามารถมา set up ได้ค่ะว่าแต่ละวันวันนี้เราจะเน้นไปที่งานลักษณะไหน ถ้าใครคุ้นเคยกับเรื่องเทคนิคการเพิ่ม productivity ก็จะได้ยินบ่อยเรื่องการกำหนดธีมของวันนะคะ ให้แต่ละวันของเราได้ทำงานที่มีลักษณะใกล้เคียงกันต่อเนื่องกันทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ลื่นไหลกว่าใช้พลังงานน้อยกว่า ซึ่งคุณสามารถกำหนดธีมวันได้ในรูปแบบของตัวคุณเองเลยนะคะ แต่ละคนรูปแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เราทำไว้ทั้งหมด 8 ธีมด้วยกันให้คุณสามารถมากรอกใส่ตรงช่องนี้ได้ ซึ่งช่องนี้จะอยู่แถวบนสุด ด้านขวาถัดจากปฏิทินนะคะ รายการธีมของวันที่คุณกรอกด้านบนเนี้ย มันจะไปลิงก์กับหัวข้อของแต่ละวันตรงนี้ค่ะ เพื่อให้คุณสามารถกำหนดล่วงหน้าได้ว่าวันนี้คุณต้องการจะสร้างให้มันเป็นธีมไหน สมมุติว่าอย่างในกรณีนี้วันจันทร์ที่ 7 ตุลาเนี่ยถือเป็นวันที่หนักมากๆของคุณและมันเป็นวันของการใช้สมองเพื่อการวิเคราะห์ทั้งวันเลย คุณอาจจะมาเลือกว่าวันอังคารเนี่ยคุณขออะไรที่มันเบาสมองหน่อย เป็นงานเอกสาร พอวันอังคารเป็นเอกสารไปแล้ว วันพุธคุณอาจจะมาเรื่องการประสานงาน พฤหัสค่อยมาหนักใหม่ มาเซตประชุมใหม่ ซึ่งเป็นการบริหารจัดการพลังงานของคุณในแต่ละสัปดาห์ให้มันไหลลื่นมากที่สุด พอเรา set up ธีมของแต่ละวันแล้วเนี่ย เราค่อยเอาเป้าหมายของแต่ละวันมาหย่อน สิ่งที่เราจะต้องทำให้เสร็จมีอะไรบ้างเอามาหย่อนให้ตรงตามธีมนั้นก็ให้วางแผนกันล่วงหน้าแค่วันเดียว 2 วัน 3 วันค่อยขยับไปเป็นอาทิตย์ หรือเป็น 2 อาทิตย์เป็นเดือนต่อไปนะคะ และนี่ก็คือการทำ To Do List ในแบบที่เรามุ่งเน้นที่เป้าหมายของแต่ละวันนะคะ ส่วนอีกแบบนึงค่ะ เป็นแบบที่เราชอบลงรายละเอียด เรียงลำดับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ว่าใน 1 วันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง จะเห็นว่าขึ้นต้นด้วยเวลานะคะ ซึ่งคุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพียงแต่ให้เราเข้าใจว่าอะไรที่ขึ้นต้นก่อนเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำก่อน แล้วไล่เรียงลงมา ซึ่งเทมเพลตที่สร้างไว้ให้เนี่ยจะทำไว้สำหรับ 5 บรรทัด ลักษณะเหมือนการแบ่งช่วงของวันตลอดทั้งวันออกเป็น 5 ช่วง แต่ถ้าใครอยากได้ละเอียดกว่านั้น คุณสามารถมาเพิ่มแถวได้ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบรายการละเอียดถึงขนาดว่าทุกชั่วโมงทำเป็น time blocking ไปเลย ก็สามารถมาเพิ่มแถวในนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้งานเหมือน Excel ทั่วไปเลยค่ะ เลือกจำนวนที่เราต้องการจะแทรก คลิกขวาและกด insert เลยค่ะ ง่ายแค่นี้จริงๆนะคะ คุณต้องการจะเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มไปตามใจของคุณได้เลย ซึ่ง To Do List ในรูปแบบเรียงลำดับเนี่ย เรายังคงใช้คอนเซปต์การกำหนดธีมของวันอยู่นะคะ สร้างตารางไว้รออยู่ 8 ช่องเหมือนเดิมนะคะ เมื่อคุณแก้ไขข้อมูลในช่องนี้ สมมุติเปลี่ยนเป็น Freestyle เมื่อคุณเปลี่ยนข้อมูลในตารางธีมแล้วเนี่ย มันก็จะมาลิงก์กับ Drop down list ที่คุณจะเลือกตรงนี้ค่ะ จากตอนแรกรายการแรกคือประชุมตอนนี้เปลี่ยนเป็นฟรีสไตล์เรียบร้อยแล้ว และลักษณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะใช้ในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ คุณสามารถมาเปลี่ยนวันที่เริ่มต้นตรงช่อง 2024 ที่แสดงอยู่ตรงนี้คุณใส่วันที่ไปได้เลยนะคะ วันที่ด้านล่างก็จะปรับเปลี่ยน และเดี๋ยวปฏิทินมันจะคำนวณวันจันทร์อังคารพุธให้เองอัตโนมัติ คุณไม่ต้องมาวุ่นวายกับการกำหนดตำแหน่งวันที่ของปฏิทินเลย ในแท็บนี้เราทำเป็นกรุ๊ปไว้ให้แต่ละเดือนนะคะ เพื่อคุณจะได้เปิดปิดได้ง่ายๆ อันไหนใช้แล้วก็ปิดไปนะคะ อยากดูย้อนหลังก็มาเปิดที่ปุ่มบวกปุ่มลบด้านซ้ายมือนะคะสำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อไฟล์นี้นะคะ สามารถทักที่ Line @sheetable และรอรับอีเมลเพื่อที่จะเริ่มใช้งานได้เลยนะคะ เวลาคุณได้รับอีเมลไปแล้วเนี่ย วิธีการใช้งานก็แค่คลิกไฟล์ PDF ที่ส่งไปในอีเมล กด Download Now แล้วก็กด Make a Copy เพื่อให้ไฟล์นั้นมันเป็นไฟล์เฉพาะส่วนตัวสำหรับคุณไม่มีใครเห็นไฟล์นี้นะคะ ใช้งานได้เลยตลอดชีพค่ะ สั่งซื้อได้ที่ Line @sheetable ขอให้สนุกกับการทำ To Do List และรายการสิ่งที่ต้องทำให้เป้าหมายในแต่ละวันของคุณสุขและสำเร็จอย่างงดงามนะคะ สวัสดีค่ะ